สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวดูบางส่วนของชุมชนท่ามะโอประตูป่องเทศบาลนครลำปางนะคะหลังจากได้รับการคัดเลือกให้เป็นชุมชนคุณธรรมหนึ่งในสิบชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะวันนี้ทางจังหวัดลำปางโดยผู้ว่าราชการจังหวัดคุณสิริชัยจินดาหลวงพร้อมด้วยคณะก็ได้ให้การต้อนรับคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเดินทางมาเยี่ยมและเปิดเที่ยวชุมชนยลวิถีชุมชนท่ามะโออย่างเป็นทางการสำหรับชุมชนท่ามะโอประตูป่องนะคะเป็นชุมชนเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่สมัยชาวพม่าเข้ามาทำการค้าไม้สักกับชาวอังกฤษในจังหวัดลำปางซึ่งในช่วงเวลานั้นก็จะมีการสร้างบ้านเรือนด้วยไม้จำนวนมากรวมถึงมีการสร้างวัดวาอารามที่สำคัญนะคะซึ่งได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือวัดประตูป่องค่ะเจดีย์วิหารสร้างมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า โดยเจ้ายานรังสีผู้ครองนครลำปางภายในวัดยังมีโบสถ์ฝีมือช่างสิบสองปันนามีศิลปะจีนผสมอย่างสวยงามทีเดียวค่ะ วัดนี้มีสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็คือประตูเมืองโบราณประตูป่องนะคะมีซากหอรบสมัยพระยากาวิละครองนครลำปางด้วย ส่วนอุโบสถหลังนี้ผู้หญิงจะไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะคะ และวันนี้ค่ะภายในวัดทางชุมชนก็ได้มีการสาธิตการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมเก่าๆที่ยังใช้ได้ในร่วมสมัยเพื่อให้ลูกหลานได้เรียนรู้และสืบทอดอย่างเช่นการทำดอกผึ้งนะคะดอกผึ้งทำมาจากเทียนไข นำไปละลายความร้อนเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะใช้แตงกวาค่ะมาจุ่มเพื่อให้กลายเป็นดอกและนำไปแช่ในน้ำเย็นและนำมาประกอบด้วยดอกบานไม่รู้โรยนะคะเป็นเกสรแล้วก็จัดแต่งเป็นทรงพุ่มลักษณะสวยงามแบบนี้ค่ะ และอีกอย่างที่ใช้ควบคู่กันก็คือสวยกาบนะคะสวยกาบจะทำมาจากใบตองคล้ายๆกับกรวยใบตองค่ะใช้สำหรับใส่ดอกไม้ธูปเทียนข้าวตอกนะคะทั้งสองอย่างนี้จะเป็นเครื่องสักการบูชาและจะนิยมใช้กันในงานประเพณีงานบุญอะไรต่างๆของชุมชนชาวภาคเหนือหรือว่าชาวล้านนาค่ะและในวันนี้ทางชุมชนก็ได้จัดทำพุ่มดอกผึ้งและก็สวยกาบนะคะเพื่อให้ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้นำถวายองค์พระประธานในพระวิหารซึ่งก็ใช้เป็นเครื่องสักการบูชานั่นเองค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นนะคะการถวายเครื่องสักการะแด่องค์พระประธานในพระวิหารเสร็จเรียบร้อยทางคณะก็พาขึ้นรถรางค่ะไปยังถนนสายวัฒนธรรมซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนะคะสำหรับถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้ก็จะมีทั้งบริการรถรางนำเที่ยวและรถม้าให้บริการด้วยและในทุกเย็นวันศุกร์นะคะถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้ก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นถนนคนเดินค่ะให้ประชาชนนำสินค้าท้องถิ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นบ้าน ของเล่นโบราณของกินของใช้จิปาถะนะคะมาวางเรียงรายให้กับผู้คนได้เดินช้อปปิ้งกันแบบจุใจเลยทีเดียวค่ะอย่างที่เห็นก็คือเป็นของเล่นพื้นบ้านที่ใครที่อายุมากๆตอนเด็กๆก็อาจจะเคยเล่นนะคะตอนนี้ก็ยังมีการอนุรักษ์กันอยู่ค่ะ
หมู มีเสียงทุกตัวนะคะ มีเสียงทุกตัวนะคะ
นอกจากงานพื้นบ้านแล้วนะคะงานศิลปะร่วมสมัยค่ะก็มีให้เห็นหลายซุ้มหลายบูธนะคะก็เป็นการนำไม้ไผ่มาดัดแปลงให้เป็นเครื่องประดับค่ะอาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของถนนสายวัฒนธรรมก็คือไข่ปาล์มไข่ปาล์มไม่ใช้น้ำมันนะคะคล้ายๆกับการนำไข่ไก่มาผสมกับเครื่องต่างๆแล้วก็นำมาใส่ใบตองย่างไฟ ส่วนบริเวณเวทีนะคะในทุกเย็นวันศุกร์เราก็จะมีการละเล่นเป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบนถนนสายวัฒนธรรมได้ชมกันค่ะ และวันนี้คุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เดินทางมาเปิดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีชุมชนท่ามะโออย่างเป็นทางการ
ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้มีการยกระดับจากชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาสู่เป็นชุมชนในเรื่องของเศรษฐกิจ นั่นก็คือการคัดเลือกสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบจากทั่วประเทศ จังหวัดและสามชุมชนรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบแปด ชุมชน ดังนั้นจึงขอให้ท่านได้ภาคภูมิใจว่าท่านเป็นหนึ่งในสิบชุมชนสุดยอดต้นแบบของประเทศ ไม่แปลกใจเลยทำไมชุมชนแห่งนี้จึงได้รับการคัดเลือกเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ลำปางจึงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความพร้อมทั้งในด้านเรื่องเรื่องของชัยภูมิ ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ และที่สำคัญก็คือ ที่ท่ามะโอแห่งนี้ที่เมืองลำปางแห่งนี้ มีมรดกทางวัฒนธรรมที่ยาวนานมากๆ ท่านมีทุนวัฒนธรรมอยู่ในพื้นที่ของท่านอยู่แล้ว หนึ่งชุมชนที่ท่านได้รับการคัดเลือกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะขยายไปอีกสองชุมชนที่อยู่ในจังหวัดลำปางนะคะ ให้เกิดความเข้มแข็งเหมือนเหมือนกับท่ามะโอนะคะ
สอง
ดังนั้นก็จึงขอ
หนึ่ง ครับในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านศรีวิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัด
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ อันนี้อะไรนะขนมถ้วยข้าวปั้นโบราณค่ะ
ข้าวปั้น
ข้าวปั้นหา อันนี้เกลือเหรอ ใส่โป๊เหรอคะใส่โป๊ งาขาวแล้วก็หอม กระเทียมเจียว แล้วก็ที่จืดค่ะ นี่ค่ะ เวลาจะกินนะคะ อันนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้ครับ เดี๋ยวผมกินให้ครับ
ข้าวปั้นโบราณข้าวปั้นทำด้วย แป้ง
ชิมให้
ชิมให้อร่อย คนนี้ชิมคนนี้อร่อย พระเอกพระเอกพระเอก
ต้องถอดหน้ากากใช่ไหมแม่
อร่อยไหมพระเอก
ล้ำล้ำแต่แต่
รสชาติเป็นยังไง
ครับ
รสชาติเป็นยังไง
มันมันเค็มๆอร่อยครับกรุบกรับกรุบกรับ
สำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวชุมชนท่ามะโอประตูป่องนะคะ อยากแนะนำว่าสักครั้งถ้าหากว่าเดินทางมาเที่ยวเทศบาลนครลำปาง ในตัวเมืองลำปางนะคะ สามารถที่จะติดต่อทางชุมชน คณะกรรมการชุมชน เพื่อพาเที่ยวชมภายในชุมชนได้ค่ะ มีทั้งวัดวาอาราม สถานที่สำคัญต่างๆ อย่างสวยงามมากมายหลายจุดนะคะ รวมถึงถ้าหากว่าอยากจะมาสัมผัสถนนสายวัฒนธรรม ก็มาช่วงเย็นวันศุกร์ค่ะ และรับรองเลยนะคะ ถ้าหากท่านไหนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรม หากมาที่นี่แล้วมาหนึ่งครั้ง ท่านจะต้องอยากจะกลับมาอีกเป็นครั้งที่สองที่สามและครั้งต่อๆไปอย่างแน่นอนค่ะ
บ๊ายบายได้นะคะ